โอ้โห วีรชัยอยู่เป่าโยกขึ้นไปลูกนี้โอ้โห วีรชัยดึงบอลกลับมายังถูก วีรชัยลงยกมาลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ จังหวะการวางเท้าคลุกคลิกคลุกคลิกโอ้โห ถือว่าตัวใหญ่ๆยังคล่องแคล่ว ลูกนี้ยังโอ้โห โอ้โห เอกลินนะครับจากจังโชคอโนไทยสุภโชคสุภโชคอโนไทย ลูกนี้โอ้โห สาประตูมือสองโยกขึ้นไปโอ้โห ขานช่วยไว้นะครับบอลอยู่ที่ ลองยกไปจังหวะยังโชกมาได้ลูกนี้สุภโชคสุภโชคดึงบอลไว้เข้าซ้ายโอ้โห หมายเลข11นะครับกับตัวยิงลูกนี้คลุกคลิกคลุกคลิกอยู่หน้าประตูนานเลยทีเดียวนะครับ ปุญญพัฒน์เข้าซ้ายลองส่องดูลูกนี้โอ้โห แซ่จาง โยกไปลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตู โอ้โห เอกลิน ยกไปสั้นๆให้กับธนกร ผ่านมาเอกลินถูกสกัดโดยชนแดน บอลอยู่ที่เอกลิน ปุญญพัฒน์ ปุญญพัฒน์โยกไป เบาไปนะธีรวัฒน์เข้าขวาธีรวัฒน์พันธ์อภิชาติโอ้โห ไกลถือว่าทำหน้าที่ได้ดีโยกขึ้นไป เข้ามือผู้รักษาประตูวีรยุทธ์คำมูล ณัฐการเข้าขวาลองสองดูลูกนี้โอ้โห ปุญญพัฒน์คำมูลโยกขึ้นไปลูกนี้ข้ามคานออกไปนะพัฒน์คำมูลยังดึงบอล1-2ดึงบอลคืนมาให้ณัฐการ ล็อกบอลมาเข้าไปธนกรออกขวาไปธีรพันธ์เข้าขวาลองสองดูลูกนี้ ครั้งที่13ได้โมลูกนี้โอ้โห โยนมาลูกนี้ หมายเลข11สุกร บอลเข้าไปลองส่องดูลูกนี้โอ้โห ตรงตัวผู้รักษาประตูนะครับธนกร ลองยกอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้โห วีรชัยอยู่เป่า วีรชัยผ่านไปให้สุชาติแซ่จาง สุชาติผ่านตรงกลางให้ชนแดนลองล็อกดึงมายังโอ้โหถูกแย่ง นี่ปุญญพัฒน์ฟรีคิกลูกนี้ โยกขึ้นไปลูกนี้โอ้โห หมายเลข29ออกมาลูกนี้ ยังไงสุภโชคยังถูกสกัดมาโอ้ขุนพิลึก ยกขึ้นไปลูกนี้ เข้ามือผู้รักษาประตูพิเชษใจฟันถือจับแข้งจับขา วีรชัย ลองยกไปลูกนี้ โอ้โห ทั้ง12การแข่งขันบ้านปงพรีเมียร์ลีกครั้งที่13เอกลินยกขึ้นไปลูกนี้สุภโชคได้กับตัวยิง ไม่ถนัดนะครับ บอลลูกนี้ ดูดดื่มกาแฟ